สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hansa Craft ค่ะ คลิปนี้นุ้ยจะมารีวิวการจัดชุดสังฆทานในงบ 700 บาทค่ะ ส่วนงบ 300 งบ 500 และวิธีการทำถุงสำหรับจัดชุดสังฆทานนะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะทิ้งลิงก์ไว้ล่างคลิปนี้ค่ะ เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปชมกันได้เลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูขั้นตอนการทำเช่นเคยค่ะ นุ้ยฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ กดติดตามทั้งช่องทางแฟนเพจ Facebook และช่อง YouTube ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Hansa Craft ค่ะ พร้อมแล้วไปดูวิธีการจัดได้เลยค่ะ
สำหรับของที่นำมาจัดจะเน้นเป็นเครื่องอุปโภคที่จำเป็นสำหรับพระสงฆ์และยาสามัญประจำบ้านค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาแต่ละชิ้นกันเลยค่ะ ชิ้นแรกสบู่แพ็ค4ก้อน ราคา 47 บาทค่ะ 2. ผ้าขนหนูผืนใหญ่ 180 บาท 3. ทิชชู่ 27 บาท 4. ใบมีดโกนยิลเลต 42 บาท 5. ยาสีฟันหลอดใหญ่แบบแพ็ค2หลอด 89 บาท 6. แชมพู 20 บาท 7. แอลกอฮอล์ 50 บาท 8. ยาแก้ปวดลดไข้ 12 บาท 9. แปรงสีฟัน 25 บาท 10. ไฟฉายพร้อมถ่าน 99 บาท 11. ยาเม็ดบรรเทาอาการท้องอืดจุกเสียด 10 บาท 12. เกลือแร่กลูโคส 2 ซอง 14 บาท 13. ยาเบตาดีนใส่แผล 55 บาท 14. พลาสเตอร์ปิดแผล 15 บาท และ 15 ยาคาร์บอนแก้ท้องเสีย 25 บาทค่ะ รวมราคาทั้งหมดเป็น 710 บาทค่ะ ทั้งนี้ราคาอาจจะมีการเพิ่มหรือลดจากนี้เล็กน้อย เนื่องจากซื้อคนละร้านค่ะเพื่อนๆ อาจจะทำให้มีราคาที่แตกต่างกันได้ค่ะ ก่อนที่จะไปจัดสังฆทานเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของยากันก่อนนะคะ ยาส่วนใหญ่ก็จะเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ดังนั้นนุ้ยจะนำมาใส่รวมในถุงใสแบบนี้ค่ะ ตอนเรานำไปจัดสังฆทานจะได้จัดได้ง่ายและมีความเรียบร้อยสวยงามด้วยค่ะ
เตรียมของเรียบร้อยแล้วเรามาเริ่มจัดกันเลยค่ะ นุ้ยจะใช้ถุงตาข่ายขนาดใหญ่สุดนะคะเพื่อนๆนำผ้าขนหนูนะคะ ใส่เข้าไปเลย อันแรกนะคะ แล้วก็ชิดเข้าไปด้านหลังนะคะเพื่อนๆ จากนั้นเหมือนเดิมเลยค่ะนำของชิ้นที่ใหญ่แล้วก็แข็งนะคะ ใส่ลงไปด้านล่างก่อน เพื่อให้ถุงสังฆทานของเราอยู่ทรงค่ะเพื่อนๆโอเค ใส่ทิชชู่ลงไปนะคะ แล้วก็ยาสีฟันค่ะ สบู่ค่ะ แอลกอฮอล์ค่ะ แชมพูค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ ชุดยาสามัญประจำบ้านที่เราจัดใส่ถุงไว้เป็นชุดแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปได้เลย ใบมีดโกนและแปรงสีฟันค่ะ และไฟฉายพร้อมถ่านค่ะ ชุดสังฆทานในงบ 700 บาทของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ หากชื่นชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามทั้งช่องทางแฟนเพจ Facebook และช่อง YouTube ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้เป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้นุ้ยลาไปก่อนสวัสดีค่ะ